เพราะว่าไม่ได้เป็นที่เราคนเดียวใช่ไหมคะมันก็เป็นกันหลายๆคนค่ะเห็นเพื่อนๆก็โพสต์กันเนาะว่าคนนี้ก็เป็นคนนั้นก็เป็นอย่างนี้ค่ะดิฉันก็เลยเออใจเย็นๆข้อมูลเชิงเชิงลึกของเราใช่ไหมคะก็ไม่มีค่ะ ดิฉันก็เลยตั้งสติก่อนค่ะตั้งสติ <laughs> ตั้งสติก่อนสตาร์ทก่อนค่ะถ้าเราไม่ผิดเนาะ โปรไฟล์ของเราเนาะจากที่แนะนำไม่ได้ก็ก็กลับมาแนะนำได้เป็นปกติเออเราก็ดีใจนะ น่าจะเป็นที่ระบบนั่นแหละค่ะเพราะว่าเนาะเราก็ค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะค่อยๆตั้งสติค่ะให้มันผ่านไปสัก คืนนึงหรือช่วงเวลาหนึ่งเนาะเราก็วันนี้สบายใจแล้วไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องนั่งจับโทรศัพท์ทั้งวันหาสาเหตุใช่ไหมคะพี่น้องขาอันนี้นะคะอันนี้ก็มาแบ่งปันกันนะคะเพื่อนค่ะเวลาเรามีปัญหาอะไรเนาะเราก็ค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะค่อยๆตั้งสติค่ะให้มันผ่านไปสัก คืนนึงหรือช่วงเวลาหนึ่งเนาะเราก็รู้สึกตัวค่ะรู้สึกตัว นอนไม่หลับกระสับกระส่าย <laughs> อาการ <laughs> ดูดิ <coughs> ขอโทษทีไอแล้วไอไอสาเหตุว่าเป็นอะไรเนาะเราก็ไปดู กล่องข้อความสนับสนุนหรือว่าเราไปดูก็เป็นเหมือนกันค่ะทีนี้ <coughs> เราก็ต้องหาสาเหตุใช่ไหมคะอุ้ยขอโทษนะคะพี่น้องคะไอค่ะ I love you <laughs> ฉันก็เราก็หาสาเหตุเนาะหาไปแล้วไปแล้ว ชมไม่เท่าไรไปแล้วไปแล้ว เตรียมตัวค่ะพี่น้องค่ะเตรียมตัวที่จะออกไปข้างนอกค่ะ <coughs> แปดโมงรอเวลาดิฉันก็นั่งรอเวลาค่ะรอเวลา โปรไฟล์ของเราเนาะจากที่แนะนำไม่ได้ก็ก็กลับมาแนะนำได้เป็นปกติเออเราก็ดีใจนะ น่าจะเป็นที่ระบบนั่นแหละค่ะเพราะว่าไหนค่ะ มาสวัสดีทักทายเพื่อนเช้าวันพฤหัสนะคะวันนี้วันหยุดค่ะ เหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะมานั่งจิบกาแฟอยู่กับโอเลี้ยงนี่ค่ะลูกชายลานี่นะคะใช่ไหมคะหรือไม่ก็อย่าเพิ่งไปรีบเอ่อเป็นลบอะไรนะคะมันจะก็จะมีปัญหาเนาะอันนี้ก็พยายามเตือนตัวเองนะ <laughs> เตือนตัวเองบอกใจเย็นๆใจเย็นไปแล้วไปแล้ว ชมไม่เท่าไรไปแล้วไปแล้ว เตรียมตัวค่ะพี่น้องค่ะเตรียมตัวที่จะออกไปข้างนอกค่ะ <coughs> แปดโมงรอเวลาดิฉันก็นั่งรอเวลาค่ะรอเวลาก็เป็นเหมือนกันค่ะทีนี้ <coughs> เราก็ต้องหาสาเหตุใช่ไหมคะอุ้ยขอโทษนะคะพี่น้องคะไอค่ะ I love you <laughs> ฉันก็เราก็หาสาเหตุเนาะหา โปรไฟล์ของเราเนาะจากที่แนะนำไม่ได้ก็ก็กลับมาแนะนำได้เป็นปกติเออเราก็ดีใจนะ น่าจะเป็นที่ระบบนั่นแหละค่ะเพราะว่ามันเป็นกันหลายคนเนาะไม่ได้เป็นเฉพาะ เราคนเดียวนะคะดิฉันก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นกันหลายคนเนาะไม่ได้เป็นเฉพาะ เราคนเดียวนะคะดิฉันก็เลยรู้สึกว่าเออวันนี้สบายใจแล้วไม่ต้องไม่ต้องนั่งจับโทรศัพท์ทั้งวันหาสาเหตุใช่ไหมคะพี่น้องขาอันนี้นะคะอันนี้ก็มาแบ่งปันกันนะคะเพื่อนค่ะเวลาเรามีปัญหาอะไรเนาะมาสวัสดีทักทายเพื่อนเช้าวันพฤหัสนะคะวันนี้วันหยุดค่ะ เหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะมานั่งจิบกาแฟอยู่กับโอเลี้ยงนี่ค่ะลูกชายลานี่นะคะ ไหนค่ะ ก็เป็นเหมือนกันค่ะทีนี้ เราก็ต้องหาสาเหตุใช่ไหมคะอุ้ยขอโทษนะคะพี่น้องคะไอค่ะ I love you <laughs> ฉันก็เราก็หาสาเหตุเนาะหาเต็มเลย อ่าพูดต่อนะคะฉันก็ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ค่ะ ตื่นมาตีสี่เนาะเราก็ไปเปิดดูหลังบ้านเนาะพี่น้องคะเอออ่าเรียกว่าเต็มเลย อ่าพูดต่อนะคะฉันก็ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ค่ะ ตื่นมาตีสี่เนาะเราก็ไปเปิดดูหลังบ้านเนาะพี่น้องคะเอออ่าเรียกว่าก็เป็นเหมือนกันค่ะทีนี้ เราก็ต้องหาสาเหตุใช่ไหมคะอุ้ยขอโทษนะคะพี่น้องคะไอค่ะ I love you <laughs> ฉันก็เราก็หาสาเหตุเนาะหาเย็นอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนค่ะนี่ค่ะดิฉันก็เมื่อเช้านี้ฉันก็เลยอย่าเพิ่งไปลบคลิปอะไรนะคะพี่น้องค่ะก็ให้ใจเย็นๆนะคะอ่าก็ขอบคุณนะคะเพื่อนค่ะโอ้ลูกลูกดิฉันวุ่นวายมากเลยค่ะขอบคุณนะคะแล้วเจอกันมาที่จะปล่อยโกดังไปเนาะก็มาทักทายพูดคุยกับเพื่อนก่อนเนาะวันนี้เราก็จะมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเนาะอันนี้ อันนี้ไม่ใช่กาแฟนะคะอันนี้น้ำมะนาวโอ้ไปเย็นอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนค่ะนี่ค่ะดิฉันก็เมื่อเช้านี้ฉันก็เลยไหนค่ะ สาเหตุว่าเป็นอะไรเนาะเราก็ไปดูกล่องข้อความสนับสนุนหรือว่าเราไปดูเย็นอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนค่ะนี่ค่ะดิฉันก็เมื่อเช้านี้ฉันก็เลยที่จะปล่อยโกดังไปเนาะก็มาทักทายพูดคุยกับเพื่อนก่อนเนาะวันนี้เราก็จะมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเนาะอันนี้ อันนี้ไม่ใช่กาแฟนะคะอันนี้น้ำมะนาวโอ้ที่จะปล่อยโกดังไปเนาะก็มาทักทายพูดคุยกับเพื่อนก่อนเนาะวันนี้เราก็จะมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเนาะอันนี้ อันนี้ไม่ใช่กาแฟนะคะอันนี้น้ำมะนาวโอ้มาสวัสดีทักทายเพื่อนเช้าวันพฤหัสนะคะวันนี้วันหยุดค่ะ เหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะมานั่งจิบกาแฟอยู่กับโอเลี้ยงนี่ค่ะลูกชายลานี่นะคะวันนี้สบายใจแล้วไม่ต้องไม่ต้องนั่งจับโทรศัพท์ทั้งวันหาสาเหตุใช่ไหมคะพี่น้องค่ะอันนี้นะคะอันนี้ก็มาแบ่งปันกันนะคะเพื่อนค่ะเวลาเรามีปัญหาอะไรเนาะไปแล้วไปแล้ว ชมไม่เท่าไรไปแล้วไปแล้ว เตรียมตัวค่ะพี่น้องค่ะเตรียมตัวที่จะออกไปข้างนอกค่ะ แปดโมงรอเวลาดิฉันก็นั่งรอเวลาค่ะรอเวลาใช่ไหมคะหรือไม่ก็อย่าเพิ่งไปรีบเอ่อเป็นลบอะไรนะคะมันจะก็จะมีปัญหาเนาะอันนี้ก็พยายามเตือนตัวเองนะ <laughs> เตือนตัวเองบอกใจเย็นๆใจอย่าเพิ่งไปลบคลิปอะไรนะคะพี่น้องค่ะก็ให้ใจเย็นๆนะคะอ่าก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ลูกลูกดิฉันวุ่นวายมากเลยค่ะขอบคุณนะคะแล้วเจอกันนะคะเห็นว่าเป็นอะไรเนาะเราก็ไปดู กล่องข้อความสนับสนุนหรือว่าเราไปดูมันเป็นกันหลายคนเนาะไม่ได้เป็นเฉพาะ เราคนเดียวนะคะดิฉันก็เลยรู้สึกว่าเออรู้สึกตัวค่ะรู้สึกตัว นอนไม่หลับกระสับกระส่าย <laughs> อาการ <laughs> ดูดิ <coughs> ขอโทษทีไอแล้วไอไออย่าเพิ่งไปลบคลิปอะไรนะคะพี่น้องค่ะก็ให้ใจเย็นๆนะคะอ่าก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ลูกลูกดิฉันวุ่นวายมากเลยค่ะขอบคุณนะคะแล้วเจอกัน โปรไฟล์ของเราเนาะจากที่แนะนำไม่ได้ก็ก็กลับมาแนะนำได้เป็นปกติเออเราก็ดีใจนะ น่าจะเป็นที่ระบบนั่นแหละค่ะเพราะว่า โปรไฟล์ของเราเนาะจากที่แนะนำไม่ได้ก็ก็กลับมาแนะนำได้เป็นปกติเออเราก็ดีใจนะ น่าจะเป็นที่ระบบนั่นแหละค่ะเพราะว่าเนาะเราก็ค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะค่อยๆตั้งสติค่ะให้มันผ่านไปสัก คืนนึงหรือช่วงเวลาหนึ่งเนาะเราก็ใช่ไหมคะหรือไม่ก็อย่าเพิ่งไปรีบเอ่อเป็นลบอะไรนะคะมันจะก็จะมีปัญหาเนาะอันนี้ก็พยายามเตือนตัวเองนะ <laughs> เตือนตัวเองบอกใจเย็นๆใจ แล้วแม่ขอจิบน้ำก็น้ำน้ำอุ่นสักหน่อย เต็มเลย อ่าพูดต่อนะคะฉันก็ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ค่ะ ตื่นมาตีสี่เนาะเราก็ไปเปิดดูหลังบ้านเนาะพี่น้องคะเอออ่าเรียกว่านี่ค่ะเมื่อวานนี้เนาะพอเมื่อคืนนี้เข้าไปเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่คนโพสต์ว่าไอ้โปรไฟล์อะไรแนะนำไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะเราก็เราก็เลยเข้าไปดูของเราเออของเราค่ะตั้งแต่เช้ายันยันเย็นเลยค่ะ <coughs> เราก็ไม่เราก็ไม่ได้เข้าไป <coughs> ทำงานของเราเนาะไม่ค่อยมีเวลาที่ที่จะตอบคอมเมนต์รู้สึกตัวค่ะรู้สึกตัว นอนไม่หลับกระสับกระส่าย <laughs> อาการ <laughs> ดูดิ <coughs> ขอโทษทีไอแล้วไอไอไม่รู้สึกตัวค่ะรู้สึกตัว นอนไม่หลับกระสับกระส่าย <laughs> อาการ <laughs> ดูดิ <coughs> ขอโทษทีไอแล้วไอไอเย็นอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนค่ะนี่ค่ะดิฉันก็เมื่อเช้านี้ฉันก็เลยที่จะปล่อยโกดังไปเนาะก็มาทักทายพูดคุยกับเพื่อนก่อนเนาะวันนี้เราก็จะมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเนาะอันนี้ อันนี้ไม่ใช่กาแฟนะคะอันนี้น้ำมะนาวโอ้อย่าเพิ่งไปลบคลิปอะไรนะคะพี่น้องค่ะก็ให้ใจเย็นๆนะคะอ่าก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ลูกลูกดิฉันวุ่นวายมากเลยค่ะขอบคุณนะคะแล้วเจอกันอย่าเพิ่งไปลบคลิปอะไรนะคะพี่น้องค่ะก็ให้ใจเย็นๆนะคะอ่าก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ลูกลูกดิฉันวุ่นวายมากเลยค่ะขอบคุณนะคะแล้วเจอกันใช่ไหมคะ หรือไม่ก็อย่าเพิ่งไปรีบเอ่อเป็นลบอะไรนะคะมันจะก็จะมีปัญหาเนาะอันนี้ก็พยายามเตือนตัวเองนะ <laughs> เตือนตัวเองบอกใจเย็นๆใจก็เป็นเหมือนกันค่ะทีนี้ <coughs> เราก็ต้องหาสาเหตุใช่ไหมคะอุ้ยขอโทษนะคะพี่น้องคะไอค่ะ I love you <laughs> ฉันก็เราก็หาสาเหตุเนาะหา love you อีกแล้ว <coughs> อ่าอ่าอ่าเล่นกันดีๆเล่นกันดีๆหยอกกันแรงแรงค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย กาแฟตัวเดียวโดนผู้บ่าวลุมวันนี้สบายใจแล้วไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องนั่งจับโทรศัพท์ทั้งวันหาสาเหตุใช่ไหมคะพี่น้องค่ะอันนี้นะคะอันนี้ก็มาแบ่งปันกันนะคะเพื่อนค่ะเวลาเรามีปัญหาอะไรเนาะข้อมูลเชิงเชิงลึกของเราใช่ไหมคะ ก็ไม่มีค่ะ ฉันก็เลยตั้งสติก่อนค่ะตั้งสติ <laughs> ตั้งสติก่อนสตาร์ทก่อนค่ะถ้าเราไม่ผิดเนาะเย็นอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนค่ะนี่ค่ะดิฉันก็เมื่อเช้านี้ฉันก็เลยก็เป็นเหมือนกันค่ะทีนี้ <coughs> เราก็ต้องหาสาเหตุใช่ไหมคะอุ้ยขอโทษนะคะพี่น้องคะไอค่ะ I love you <laughs> ฉันก็เราก็หาสาเหตุเนาะหาวันนี้สบายใจแล้วไม่ต้อง <laughs> ไปต้องนั่งจับโทรศัพท์ทั้งวันหาสาเหตุใช่ไหมคะพี่น้องคะอันนี้แหละค่ะอันนี้ก็มาแบ่งปันกันนะคะเพื่อนค่ะเวลาเรามีปัญหาอะไรเต็มเลย อ่าพูดต่อนะคะฉันก็ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ค่ะ ตื่นมาตีสี่เนาะเราก็ไปเปิดดูหลังบ้านเนาะพี่น้องคะเอออ่าเรียกว่าอย่าเพิ่งไปลบคลิปอะไรนะคะพี่น้องคะก็ให้ใจเย็นๆนะคะอ่าก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ลูกลูกดิฉันวุ่นวายมากเลยค่ะขอบคุณนะคะแล้วเจอกันนะคะเห็นว่าเป็นอะไรเนาะเราก็ไปดูอ่ากล่องข้อความสนับสนุนหรือว่าเราไปดูวันนี้สบายใจแล้วไม่ต้องไปต้องนั่งจับโทรศัพท์ทั้งวันหาสาเหตุใช่ไหมคะพี่น้องคะอันนี้แหละค่ะอันนี้ก็มาแบ่งปันกันนะคะเพื่อนค่ะเวลาเรามีปัญหาอะไรหน่อยค่ะ หยอกกันไกลๆนี่โอ้ยเดี๋ยวเราลุกขึ้นกันพี่น้องเด้อ <coughs> เขาก็จะกวนเห็นไหมคะพี่น้องคะเต็มไปเลยค่ะนี่ไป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 รอหน้าบ้านเลยไป <gasps> ชีเอ่อโปรไฟล์ของเราเนาะจากที่